ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Sphere ที่นี่คือพื้นที่ของพลังประสิทธิภาพ และนวัตกรรม หากคุณรักการค้นพบยานยนต์รุ่นใหม่ ที่กำลังเปลี่ยนโลกอย่ากดข้ามเด็ดขาด เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถที่ทั้งดุดันแข็งแกร่ง และพร้อมลุยทุกเส้นทางบนโลกใบนี้นี่คือ 2026 Mitsubishi Jeep J5 การคืนชีพของตำนานที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับหัวใจ ของรถออฟโรดตัวจริงชื่อ GJ5 อาจใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ แต่รากของมันย้อนกลับไปถึงยุคแรกเริ่มของ Mitsubishi ที่ยานยนต์สไตล์ยูทิลิตี้และลุยโหด เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานและตอนนี้ Mitsubishi จำจิตวิญญาณนั้นกลับมาอีกครั้ง พร้อมพลังสมัยใหม่ ระบบไฟฟ้า และดีไซน์ ที่พร้อมจะพิชิตทุกพื้นผิวที่มา เนียบอย่างสิ่งแรกที่คุณเห็นจาก 2026 Mitsubishi Jeep J5 คือทรงรถที่ยืนอย่างมั่นคงแข็งแรง และบึกบึนมาก Mitsubishi ผสมผสานดีไซน์แบบ Jeep Classic เข้ากับเส้นสายทันสมัยอย่างลงตัวด้านหน้าให้กระจังทรงเหลี่ยมซี่หนา พร้อมแถบไฟเลดที่สร้างเอกลักษณ์เฉพาะไฟหน้าแบบฝังลึก เพื่อความทนทานกันการกระแทกกันชนเหล็กเสริมความแข็งแกร่งมีตะขอลากแผ่นกันกระแทกและไฟส่องสว่างสำหรับการลุยเส้นทางทุรกันดารแค่เห็นก็รู้เลยว่ารถคันนี้เกิดมาเพื่อผจญภัยอย่างแท้จริง ด้านข้างมาพร้อมซุ้มล้อทรงแบนระยะยกตัวสูงพวกน็อตโชว์และยางออน เทอร์เรนขนาดใหญ่บนล้อแม็ก 18 หรือ 20 นิ้วประตูถอดได้หลังคามีให้เลือกทั้งแบบผ้าแบบแข็งและแบบโมด ลู Mitsubishi ตั้งใจให้คันนี้เป็นคู่แข่งตัวจริงของ Wrangler และ Bronco ซึ่งเห็นได้ชัดจากทุก detail ส่วนท้ายมีล้ออะไหล่ติดบนประตูท้ายไฟท้ายเลดทรงเหลี่ยม และจุดยึดเสริมแรงสำหรับการบรรทุกหนัก ต่อมามาดูพลังใต้ฝากันบ้าง Mitsubishi Jeep J5 รุ่น 2026 ให้เครื่องยนต์ 2 ทางเลือกทางเลือกแรกคือเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ 290 แรงม้าแรงบิด 380 นิวตันเมตรสำหรับสายที่ต้องการความรู้สึกแบบดั้งเดิม แต่ทันสมัยส่วนตัวเลือกที่ 2 คือรุ่นไฮบริดปลั๊กอินที่ใช้เทคโนโลยีมอเตอร์คู่ใหม่ของ Mitsubi ชี้ให้พลังประมาณ 335 แรงม้า พร้อมแรงฉุดแบบฉับไวเหมาะทั้งปีนเขาลุยโคลนและเส้นทางที่ต้องการแรงเกาะสูงวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ราว 55 กิโลเมตร เหมาะกับการลุยเงียบๆ หรือใช้ในเมืองแบบประหยัดพลังงานระบบขับเคลื่อน Super Select 4WD3 ให้โหมดลุยครบทั้งโคลนทรายหินหิมะ และโหมดอัตโนมัติมี Diff Lock หลังโหมดคลาน และระบบช่วยลงทางลาดชัน ช่วงล่างเป็นแบบระยะยืดยาวแขนเสริมแรง และโช้คแบบปรับระดับทำให้ผ่านทางโหดได้อย่างมั่นใจเข้า มาดูภายในห้องโดยสารคุณจะได้ feel ลุยดิบผสานความทันสมัยแผงคอนโซลทรงเรียบแข็งแรง ใช้วัสดุนุ่มผสมโลหะ หน้าจอกลางขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ไฮมีโหมดออฟโรดแสดงมุมเอียงล้อขยับการกระจายแรงบิด และแผนที่เส้นทางดิบๆ พร้อมมาตรวัดดิจิทัลที่ปรับ ฮับโหมดได้ตามการใช้งานเบาะกันน้ำทำความสะอาดง่ายมีตัวเลือกแบบหนังจุดจับเสริม ตามเฟรม เพื่อความมั่นคงตอนลุยหนัก มีพื้นที่เก็บของซ่อนอยู่หลายจุดพื้นห้องโดยสารมีปลั๊กระบายน้ำ และพื้นที่ท้ายกว้างสำหรับอุปกรณ์ท่องเที่ยว และเครื่องมือด้านความปลอดภัย Mitsubishi ใส่มาเต็มทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยประคองเลนจุดบอดเรดาร์ระบบป้องกันการชน แบบออฟโรดและกล้องรอบคัน พร้อมโหมดทางวิบากแม้จะเป็นรถลุยดุๆแต่ Mitsubishi ยังทำให้ขับบนถนนปกติได้อย่างมั่นใจบนถนนเรียบ J5 ให้การควบคุมที่ดีขึ้นกว่ารุ่นในอดีตพวงมาลัยแม่นยำการทรงตัวดีรุ่นไฮบริดให้การเร่งที่นุ่มและต่อเนื่อง แต่เมื่อพาไปลุยมันจะกลายเป็นสัตวะร้ายที่ปีนหินลุยโคลนและไต่ทางชันได้อย่างแข็งแกร่งแล้วบทสรุปคืออะไร 2026 Mitsubishi Jeep J5 คือการคืนชีพของรถลุยในแบบที่ Mitsubishi ทำได้ดีที่สุด รวมพลังดั้งเดิม เทคโนโลยียุคใหม่ ระบบไฟฟ้า และความสามารถออฟโรดแบบเต็มขั้นเหมาะกับทั้งสายเที่ยวสาย ลุยสุดสัปดาห์หรือคนที่ต้องการรถเท่แข็งแรงไว้ใช้งานนี่คือ Auto Sphere ขอบคุณที่รับชม และเจอกันใหม่กับรีวิวดีๆจากโลกยานยนต์เร็วๆนี้